คุณสถิระเปลือกประพันธ์ครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมสถิระเผือกประพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสัตหีบจังหวัดชลบุรีพลังประชารัฐครับท่านประธานครับวันนี้ผมมีเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเรื่องเดียวแต่เป็นสามประเด็นครับซึ่งเป็นความเดือดร้อนที่พี่น้องประชาชนใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับการก่อสร้างถนนของกรมทางหลวงครับซึ่งมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากครับประเด็นแรกครับการออกแบบการก่อสร้างถนนควรสอบถามพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้มากที่สุดครับและควรเปิดพื้นที่ให้พี่น้องประชาชนได้แสดงความคิดเห็นครับไม่ว่าจะเป็นการจัดการประชุมหรือว่าเปิดช่องทางสื่อต่างๆให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้แสดงความคิดเห็นครับเพราะทุกครั้งที่การทำประชาพิจารณ์พี่น้องประชาชนรับทราบข้อมูลเป็นส่วนน้อยมากครับและมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในการใช้ชีวิตประจำวันมากครับยกตัวอย่างเช่นครับออกแบบมาครับสัตหีบถนน หน้าบ้านผมนะครับสูงกว่าหน้าบ้านถึงเกือบ1 เมตรครับวิวแรกที่เห็นนะครับเปิดประตูหน้าบ้านมาคือวิวถนนครับท่านประธานครับ2ครับท่านประธานครับการก่อสร้างถนนจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องประสานกับทุกหน่วยงานของรัฐครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นการไฟฟ้าการประปารวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเพื่อให้อะไรครับเพื่อให้หน่วยงานเหล่านี้ได้เตรียมความพร้อมครับในการ ทำก่อสร้างถนนครับเพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้าครับยกตัวอย่างเช่นครับเมื่อเสาไฟฟ้าชำรุดหรือการย้ายเสาไฟฟ้าการย้ายท่อประปาครับหรือกรณีเกิดการท่อประปาแตกครับจะทำอย่างไรสิ่งเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันในการตลอดระยะเวลาก่อสร้างของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากครับและประเด็นสุดท้ายครับท่านประธานครับซึ่งสำคัญมากครับต่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากครับคือเรื่องการกำหนดมาตรฐานครับที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดในการก่อสร้างถนนครับเรื่องอะไรครับเรื่องสัญญาณไฟจราจรเรื่องจำนวนไฟส่องสว่างอุปกรณ์ป้องกันอุบัติเหตุที่ได้มาตรฐานและมีจำนวนมากพอนะครับต่อระเบียบของกระทรวงเช่น barrier เสาล้มลุกจราจรเสาแบ่งเลนครับสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งครับเพราะตลอดระยะเวลา3 ปีที่พี่น้องประชาชนสัตหีบอยู่ร่วมกับการก่อสร้างถนนมีปัญหาตลอดระยะเวลาครับทุกวันทุกเดือนทุกสัปดาห์ครับท่านประธานครับดังนั้นผมจึงใคร่ขอท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงคมนาคมครับให้พิจารณาทั้ง3ประเด็นครับเพื่อลดผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนอำเภอสัตหีบและรองรับการพัฒนาประเทศโดยที่พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบต่อความมั่นคงหรือต่อความพัฒนาในส่วนนี้ให้มากที่สุดครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับ ครับต่อไปคุณ